ถ่ายรูปทำไมล่ะเต้
ทักทายสวัสดีครับ FC หล้าลำนครนะครับ วันนี้นะครับทำบุญให้แฟนนะครับ พี่น้องสวง
ถ่ายโฆษณานะพี่เองได้เหรียญละ 8,000 นี่นะ
ครับ มาอยู่บ้านขามทะเลสอนะครับ นี่เฮ็ดกับข้าวนะครับ กับข้าวทอดหมูนะครับ ถวายพระห้ารูปนะครับ นี่ครับ หลังบ้านนะครับเนี่ย ฝนตกหนักเลยครับมื้อนี้ ฝากพ่อพ่อแม่นะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ ให้หล้าลำนครนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ นี่นะครับ อยู่อำเภอขามทะเลสอนะครับ ไอ้กล้วย นี่คือไอ้กล้วยครับ นะครับ ฝนตกหนักครับ วันนี้น้ำขึ้นเต็มเมืองเลยครับ อยู่ติดกับเมืองนะครับเนี่ย ผู้ใดว่างๆก็มาเล่นได้นะครับ มาหาปลานะครับ ปลาหลายครับ พ่อพ่อแม่ก็มาได้นะครับ มาเยี่ยมนะครับ แต่ว่าผมที่กลับ <laughs> กรุงเทพฯวันที่ 11 นี่นะครับ วันนี้ก็ทำบุญให้แฟนนะครับ แฟนนี่เสียชีวิตไปประมาณสัก 3-4 ปีแล้วนะครับ ก็เลยว่าได้ลงมาก็เลยได้มาเฮ็ดบุญให้แฟนนะครับ ก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพฯอีก ไปเฮ็ดหน้าที่เจ้าของอีกครับ พอดีบ้านอยู่ติดกับเมืองนะครับ บ้านแฟนนะครับเนี่ย อยู่ติดกับเมือง นี่ก็เป็นเมืองนะครับ นี่ก็เป็นแหผม แหลาย แหไม่ซีดังนะครับ เพื่อนๆผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ นี่ก็ต้นมะรุมนะครับ ส่วนครับต้นอินทผลัมผมปลูกไว้แล้วสามต้นนะครับ อินทผลัมนะครับ นี่ไฟดับครับตอนนี้ พวกป้าพวกนี้มันก็มาซอยงานนะครับ ฉันพระ อนิมนต์พระมาห้ารูปนะครับ มาฉันเพลนะครับ นี่ก็เป็นในบ้านนะครับ นี่ก็เป็นในบ้านนะ บ้านก็สิรกเนี่ย นี่ก็เตรียม นี่อีกเป็นห้องป้านะครับ นี่เป็นห้องป้า นี่เป็นห้องผมนะครับ <coughs> ห้องผมก็สิรกแน่นะครับ <laughs> มานอนเดียวกลับกรุงเทพฯแล้วนะครับ มันก็เป็นรูปแฟนนะครับ สมัยไปเอาบักเงาะอยู่จันทน์นำกันนะครับ นี่นะครับ รูปแฟนผมนะครับ สมัยไปเอาเงาะนำกันนะครับ นี่นะครับ ลูกสาว ตอนนี้หน่อยนะครับ นี่นะครับ ลูกสาวนะครับ สมัยก่อนนะครับ ผมมีอย่างมากมายนะครับ นี่ก็ห้องนอนอยู่คนเดียว นี่วันนี้ก็นิมนต์พระมาห้ารูปนะครับ เพื่อจะมาเฮ็ดบุญนะครับ เดี๋ยวก็มีป้ามรรคทายกคนจะมาจัดของจัดอย่างนะครับ ให้พระห้ารูปนะครับ นิมนต์พระมานะครับ ที่มาเฮ็ดสังฆทานนะครับ มื้อนี้เฮ็ดให้แฟนนะครับ ก็จั่งใดก็พ่อแม่นะครับ ฝาก FC นำเลยครับ นี่คือเป็นรูปของพ่อของ กับพ่อของแม่นะครับ ของแฟนนะครับ เดี๋ยวนี้ไฟดับครับ จั่งใดก็ฝากแรงเชียร์แรงใจนะครับ น้องหล้าลำนครนะครับ
ถ้าน้องมาตก น้องมาโดนมาโจ๊กก็แตกเลยเด้อ
นี่เมียผู้ช่วยครับ นี่เมียผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วยจันครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่นะครับ วันที่ 1 ครับ อย่าลืมเด้อครับ หล้าลำนครเดินทางลงมากรุงเทพฯนะครับ ฝากเป็นแรงแข้งแรงเชียร์แรงใจนะครับ ลำละครอินทรีเชียงใหม่นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากขอบคุณนะครับ ฝากติดตามช่องลุงเต้พาเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ สวัสดีครับ